ยาอัยยูฮันนาสกูลูลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ตุฟลิฮูน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ใช่ครับท่านอยู่กับผมเหมือนเดิมครับ บังยู เอส เจ็ดแปดหก Live ขณะนี้เราอยู่หน้างานของไซต์คุมงานก่อสร้างสะพานตะลุบุทางยกระดับ สี่เลนข้ามสี่แยกสะพานตะลุบุ ท่านรู้หรือไม่ว่าทำไม ยูเทิร์นลอดใต้สะพานตะลุบุถึงน้ำท่วมถ้าท่านติดตามชมคลิปนี้จนจบท่านจะรู้คำตอบว่าทำไมทางยูเทิร์นลอดใต้สะพานตะลุบุได้เกิดน้ำท่วมทุกปีในคลิปนี้มีคำตอบเข้าไปชมเลยครับ มีเรือเร็วเครื่องมาตรฐาน เรือเร็วเครื่องมาตรฐานตอนนี้จอดอยู่ที่สะพานตะลุบุมาให้การช่วยเหลือในพื้นที่ใดไม่ทราบนะครับสายด่วนหนึ่งหนึ่งหกสามนะครับ สิ่งที่สำคัญที่เราต้องการมากที่สุดตอนนี้คือน้ำดื่ม คือน้ำดื่มนะครับ คือน้ำดื่มที่เราต้องการมากที่สุดคือเทียนคือเทียนแสงสว่างครับเพราะเมื่อคืนหลายหลังคาเรือนที่จะนอนในมืดในความมืดนะครับ เราต่างกันรู้ดีว่าทุกหลังคาเรือนเดือดร้อนจะต้องช่วยเหลือตัวเองกันไปก่อน การเดินสัญจรไปมาใช้เรือเท่านั้น กระแสน้ำริมแม่น้ำเชี่ยวกราก เป็นอันตรายอย่างยิ่งจากบุคคลที่อยู่ภายนอกขอฝากขอบคุณหน่วยงานฉุกเฉินที่เข้ามาในพื้นที่ ขอบคุณขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเราลำบาก หลังจากที่เราเหน็ดเหนื่อยช่วยเหลือตัวเองมาสองวัน เราตอนนี้ขาบวมครับขาบวมเดินไม่ได้ลงน้ำไม่ได้ แต่อีกใจหนึ่งเป็นห่วง เป็นห่วงพี่น้อง เป็นห่วงพี่น้องที่อยู่ฝั่งหมู่เจ็ด เราลำบากมากลำบากกว่าเราเยอะ ครับ ขอให้พี่น้องช่วยแชร์ครับช่วยแชร์ ช่วยแชร์ออกไปนะครับว่าตอนนี้เราลำบากเราลำบากจริงๆ แต่ความลำบากเรายังเล็กน้อยถ้าเปรียบเทียบกับคนฝั่งโน้น คนฝั่งหมู่เจ็ดลำบากมากครับตอนนี้ เพราะเราเข้าใจว่าทุกคนก็ลำบากทุกคนที่ไม่เคยท่วม ก็ลำบากแต่เราอะท่วมทุกปีแต่ปีนี้อะมันหนัก มันหนักจริงๆซึ่งเราก็เปรียบเสมือนมืออาชีพที่จะรองรับน้ำได้ทุกปีแต่ปีนี้เรายอมเรายอมจริงๆครับท่าน เราเอาไม่อยู่เราเอามันไม่อยู่เพราะมันล้นเขื่อนป้องกันน้ำท่วมมันล้นเข้ามาครับเพราะว่าการคำนวณของคนในพื้นที่นั้นในระดับน้ำในปีที่ผ่านๆมาเราคำนวณจากการจากเขื่อนป้องกันน้ำท่วมของกรมชลประทานของกรมเจ้าท่าเราคำนวณระดับน้ำเราติดตามกระแสน้ำระดับน้ำไม่ให้ล้นตลิ่งจากกรมทรัพยากรน้ำและสิ่งแวดล้อมแบบเรียลไทม์แต่หน่วยงานทุกหน่วยงานก็ไม่สามารถให้คำตอบเราได้ว่าน้ำจะหยุดขึ้นเมื่อไหร่ เราโทรเราพยายามโทรเราพยายามติดต่อขอทราบระดับน้ำทั้งๆที่ว่าระดับน้ำริมตลิ่งเราก็สามารถดูแบบเรียลไทม์ได้แต่ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่เองก็ไม่สามารถให้คำตอบเราได้และขอให้พี่น้องที่ไม่เคยสัมผัสน้ำที่ไม่เคยสัมผัสความเดือดร้อนนี่แหละคือความเดือดร้อนของเราทุกปีนี่แหละความเดือดร้อนของเราทุกปี ที่ท่านกำลังเห็นคือสะพานตะลุโบะที่ท่านกำลังเห็นคือสะพานตะลุโบะสะพานเก้าร้อยล้านสะพานเก้าร้อยล้านในอนาคตไม่ทราบว่าใต้สะพานนะครับหลังจากสามปีที่หลังจากนี้ในการรื้อสะพานทุบทิ้งสะพานลูกนี้แล้วข้างใต้สะพานจะท่วมอีกหรือไม่เพราะสะพานลูกนี้มันผิดพลาดมันเกิดการผิดพลาดมันมีการกดมันมีการกดผิวถนนลงไปเพื่อให้พ้น คานของสะพานลูก ลูกเก่าที่ท่านเห็นเพราะฉะนั้นงบเก้าร้อยล้านในอนาคตผมอยากทราบว่า ผิวถนนใต้สะพานยูเทิร์นตะลุโบะ จะยังคงท่วมอีกหรือไม่ Highway เอเชียสิบแปดอาจจะต้องได้มาตรฐานจะต้องได้ standard จะต้องได้มาตรฐานในสิบแปดประเทศอาเซียนว่าหลังจากงบประมาณเก้าร้อยล้านที่ท่านอนุมัติครม.ออกมาแล้วนั้นผิวถนนใต้สะพานในอนาคตจะจมน้ำอีกหรือไม่ดำเนินการก่อสร้างแค่เพียงสามเดือนในอนาคตอยากทราบว่าใต้สะพานยูเทิร์นตะลุโบ น้ำยังคงท่วมอีกหรือไม่ตั้งคำถามนะครับมันเป็นงบประมาณของประชาชนมันเป็นงบประมาณของเราที่เราจะต้องติดตามติดตามว่าหลังจากงบเก้าร้อยล้านอนุมัติผ่านครม.เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นเราจะต้องพบเจอกับอุปสรรคหรือน้ำท่วมใต้สะพานอีกหรือไม่ งบประมาณเก้าร้อยล้านคุ้มทุนหรือไม่คุ้มทุนหรือไม่ ทำประชาคมทำประชามติแล้วสามรอบ เป็นการอนุมัติเรียบร้อยแล้วในงบประมาณสามารถติดตามงบประมาณได้จากกรมทางหลวงจังหวัดปัตตานีและกรมทางหลวงนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอยุติการถ่ายทอดสดณวินาทีนี้เพื่อไปประสานกับหน่วยงานดังกล่าวมีความเดือดร้อนสามารถโทรเบอร์ดังกล่าวได้เพราะ รู้สึกว่าเป็นทีมมืออาชีพที่ลงพื้นที่ ทีมแรกนะครับแต่ยังไม่ทราบว่าจะลงพื้นที่หมู่เจ็ดตะลุบุหรือไม่ขอขอบพระคุณในการช่วยเหลือของท่านทีมแรกที่มาถึงเรา และเราขอบคุณจริงๆวัสสลาม
สวัสดีครับวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับปีนี้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นประวัติการณ์นะครับของอุทกภัยที่เกิดขึ้นใน ในในภาคใต้นะครับซึ่งตำบลตะลุโบะเราก็เป็นอีกตำบลหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบมาแทบจะไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับบางบ้านเนี่ยสูงมิดหลังคาข้างในข้างในก็เข้าไปอยู่ในนะครับเป็นมิดหลังคาเลยนะครับแล้วมันเป็นชุมชนนะครับทีนี้วันนี้เองครับผมเองในฐานะทีมบริหารของท้องถิ่นก็อยากจะฝากนะครับว่าภาครัฐเองนะครับถ้าเรามองถึงเรื่องการพัฒนาเนี่ย อยากให้คำนึงถึงบริบทของพื้นที่เป็นหลักครับคำว่าบริบทของพื้นที่นั่นหมายถึงว่าโครงการอะไรก็แล้วแต่จะเป็นสาธารณูปโภคนะครับว่าจะเป็นถนนหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่ที่คิดว่ามันเป็นความเจริญนะครับที่จะต้องแลกมาด้วยน้ำตาของชาวบ้านเนี่ยนะครับก็ให้ไตร่ตรองให้มากนะครับเพราะว่าการที่เราเอาความเจริญเข้ามานะครับแล้วก็มันมันมีผลเสียต่อพื้นที่เนี่ยนะครับเราไม่อาจที่จะบรรยายได้เท่านั้นเองนะครับเช่นเรื่องของการทำเขื่อนกั้นตลิ่งนะครับโดยกรมเจ้าท่านี่แล้วก็เลขาจังหวัดเป็นเป็นผู้ทำเนี่ยขออนุญาตเอ่ยเลยนะครับก็ขอฝากนะครับทุกโครงการนะครับที่ที่มีผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยเราอย่าเราอย่านิ่งเฉยนะครับแล้วก็ไม่ว่าจะห้ามเรื่องของการพัฒนาเพียงแต่ว่า เรามีลู่ทางหนึ่งก็คือเรื่องของการทำประชาคม ก็อยากจะฝากครับด้วยด้วยความจริงแล้วก็แล้วก็ด้วยความเคารพครับขอบคุณครับ
ตอนนี้ผมกำลังเดินเข้าไปในไซต์คนงาน เพื่อจะสนทนากับหัวหน้าที่กำลังคุมคนงานอยู่ที่กำลังคุมงานก่อสร้าง ไปชมและบทสนทนาระหว่างผมกับหัวหน้าคุมคนงานไซต์ก่อสร้างนี้ครับ นี่เราอยู่ที่ไซต์งานก่อสร้างโครงการสะพานสี่แยกตะลุโบะนะครับ เราจะมาอัปเดตสะพานการก่อสร้างสะพานกันครับ ขณะนี้ท่านอยู่จุดยูเทิร์นลอดใต้สะพาน ก่อสร้างแรกๆอะยอยอรถรถใหญ่ที่ยกคานมาจากกรุงเทพเจ็ดคันน่ะมายกคานตัวห้าสิบเมตรวางนะพอมันวางเสร็จปุ๊บมันไม่ได้มาตรฐาน ไม่ได้มาตรฐานตรงไหน ตรงที่ว่าผิวถนนอ่ะพอเสร็จแล้วอ่ะมันจะไม่ได้ห้าเมตรห้าสิบแต่ชนคานไงเนี่ยทีนี้มันแก้ปัญหายังไงเพราะว่ารถใหญ่ที่เช่ามาจากกรุงเทพเจ็ดคันคันใหญ่ๆมันกลับไปแล้ว พอมันกลับไปแล้วค่าใช้จ่ายมันเยอะอ่ะมันก็เลยขุดผิวถนนลงอาจารย์มาพอมันขุดผิวถนนลงจาก standard ของของไฮเวย์สิบแปดเอเชียสิบแปดเนี่ยมันก็เลยตรงนี้ต่ำพอต่ำเสร็จน้ำมันก็เลยท่วมตะลุโบะไงล่ะเข้าใจยังทำไมตะลุโบะถึงน้ำท่วมใต้สะพานเพราะเพราะปัญหาปัญหาคนก่อสร้างรอบที่แล้วอ่ะเข้าใจยังปัญหาที่เบนเล่าให้ฟังและปัญหาที่เบนรู้อยู่คนเดียวไงอาจจะยังไม่รู้แล้วก็ชาวบ้านยังไม่รู้อ่าแต่ว่าพอจะได้สะพานลูกใหม่เบนก็ติดใจเลยเพราะเราอยู่ในน้ำจมตลอดอ่ะเบนก็เลยตั้งคำถามว่าสะพานลูกนี้เสร็จอ่ะถนนของเบจะจมน้ำอีกไหมช่วยตอบให้เบหน่อยในฐานะโอเคเราเรา
แล้ว
อ่าแล้วเบเบฝากถามเด็กอ่ะชื่ออะไรนี่
วาวา
ชื่อเต็มเลย
อันว่า
อนุวาอนุวานามสกุลอะไร
ไม่ได้
บิราเฮงอ่ะอนุวาบิราเฮงช่วยตอบไปยูหน่อยว่าสะพานเก้าร้อยล้านลูกนี้เสร็จอ่ะถนนหน้าบ้านเบจะได้ standard ไฮเวย์เอเชียสิบแปดไหม
ก็ไม่รู้เลย
อ่าเด็กไม่รู้ช่วยฝากอนุวาบิราเฮงไปถามผู้รับเหมาให้เบยูหน่อยได้ไหมอ่าโอเครับปากแล้วโอเคเพราะว่าเบยูก็อยากจะถามอยู่เหมือนกันไงเบยูเข้าประชุมตลอดนะสามรอบนะตอนทำประเมินสะพานลูกนี้อ่ะเข้าใจยังแต่มันก็อยู่ในใจของของเราตลอดว่าเออมันน่าจะได้ standard จากบริษัทโคกมาเลยใช่ไหมระดับอ่ะระดับผิวถนนอ่ะทีนี้ถ้ามันได้ตามตามมาตรฐานของของบริษัทโคกวิ่งมาลอดใต้สะพานของบ้านเบเนี่ยเบก็โอเคแหละเพราะว่าเก้าร้อยล้านมันเยอะ
ก็แต่ตอนนี้ทำสภาเยอะแต่ว่าถนนก็ถนนก็ไป
อ่าก็ต้องเอาเอาถามวิศวะว่าอ่าเวลามันเสร็จแล้วอ่ะโจทย์ที่เบตั้งคำถามอ่ะขอคำตอบให้เบด้วยเข้าใจไหมไม่ใช่ว่าแบบพอเสร็จแล้วโอเคไม่ได้แล้วเข้าใจยังอ่าเอเราก็ดีใจนะมาสร้างความเจริญให้นะยอมผลกระทบอะไรทุกอย่างอะไรก็อารุ่มอร่วยไปก็คือว่าความเจริญของมาบ้านเราใช่ไหม
Yeah. Yeah. Yeah.
แต่ว่าในในสิ่งที่ติดใจอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอไอประเด็นที่ว่านั่นแหละแล้วก็เรื่องนี้อ่ะเด็กคิดว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่หรอกแต่ที่แบบเราเราป้องกันอ่ะ
อ่า
เราป้องกันkena kena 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 wileka ya penyanyi mah.
เพราะว่าไปใช้ประโยชน์มันอยู่ไง หวังเป็นอย่างยิ่งว่าช่อง เจ็ดแปดหก Live จะเกิดประโยชน์สูงสุดให้คนในชุมชนพื้นที่ ขอบคุณครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่ง at เจ็ดแปดหก Live วัสลาม